สวัสดีครับพบกับผมในการPSTV นะ วันนี้ผมจะมา ทำรายการหิวหิว EP ที่2ครับ เมื่อวานเรากินของหรูกันมาแล้ว วันนี้เราจะมากิน ของที่จน นะ ซึ่ง ข้างบ้านผมก็มีจนเป็นของที่ คนจนอะต้องกินขนาดนั้นเลยเหรอวะ นั่นก็คือ มาม่า what the fuck มาม่ารสหมูสับโอ้ยเมื่อวานกินบาร์บีคิว วันนี้กินมาม่าไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ต้องกินมาม่า เดี๋ยวมันจะเปลืองพื้นที่ครับผมจะรีวิวกันก่อน นะกินเลยนะ ขอซดน้ำดิ เนี่ยไข่กินก่อน ตัวเรา วันนี้ก็ไม่เป็นไรมาก แค่มันให้ดูแหละ แค่นี้แหละ งั้นก็จบคลิปมันเลย ให้มาดูเฉยๆนะงั้นวันนี้ก็จบมันเลยบ๊ายบายครับ ให้ไปดูแค่สวยๆเดี๋ยวมันจะ สั้นไปขออีกคำหนึ่ง จบมันเลยครับบ๊ายบาย